Apple Pencil แบบนี้ 400 AirPods แบบนี้เอาไปเลย 1,400หรือจะ iPad แบบนี้ ถ้าสนใจเอาไปเลย 14,000หรือว่าชอบ iPhone 16 งั้นเอาไปเลย 24,000 ไม่ได้โกหกนะครับ สามารถมาเจอราคาแบบนี้ได้ที่ Grand Opening Advice สาขารังสิต
นอกจากนี้ยังมีแขกรับเชิญพิเศษอย่างซอกัส
อกหักต้องมีคนใหม่ ใจผมอะไม่มีใคร
แล้วก็ซุง
คุณให้คุณมาจับเอ็นอุ่น ไม่นิ่มเหมือนกับไข่
มาเข้าร่วมกิจกรรมนี้ด้วย
สำหรับใครที่เป็นข้าราชการสามารถแสดงบัตรข้าราชการเพื่อรับส่วนลด 50% ทุกรายการ ในวัน Grand Opening วันเดียวเท่านั้น
สำหรับนักศึกษาที่ไม่อยากรอโปรนักศึกษา มาจัดกันได้ที่ Grand Opening
งานจัดวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 11 โมงตรงถึง 6 โมงตรง
เจอกันได้ที่ Advice สาขารังสิต
รีบมากันนะครับ งานจัดวันเดียวเท่านั้น
บ้านพี่อยู่ฝั่งทางนู้น บ้านน้องอยู่ฝั่ง